เรานำเรื่องของทฤษฎีใหม่ของพระเจ้าอยู่หัวมาประยุกต์ในพื้นที่ว่างๆของพวกเรา การน้อมนำ ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับเราก็เอาหญ้าแฝกที่พระองค์ท่านริเริ่มแล้วก็มาปรับปรุงดินของศูนย์พระดำริเขาหินซ้อน นะครับโดยเอาใบ โดยเอาต้นนะครับอย่างแปดริ้วเนี่ยนอกเหนือจากการจักสานแล้วและจากหญ้าแฝกนะครับเขายังเอารากมาสกัดเป็นน้ำหอม ซึ่งประโยชน์ของหญ้าแฝกมันใช้ได้ทุกส่วน นะครับอันนี้คือของคนจังหวัดฉะเชิงเทราของเรา นะครับไม่ใช่แค่จักสาน ยังสกัดมาจะเป็นน้ำหอมจากหญ้าแฝกด้วย หญ้าแฝกนอกเหนือจากเป็นพืชป้องกันดินพังดินถล่มนะครับยังได้เอาใบหญ้าแฝกมาแปรรูปเป็นเงินได้ก็คือทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ การขยายผลของส่วนงานมหาชนเนี่ย เราขยายไปสู่ที่โรงเรียน กลุ่มองค์กรนะครับแล้วก็เกษตรกรที่สนใจ โดยนำหญ้าแฝกเนี่ยซึ่งเป็น หญ้าสารพัดประโยชน์ที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงเอามาปลูกไว้ที่นี่นะครับเพื่อปรับปรุงดิน เราเห็นว่าใบหญ้าแฝกเนี่ยมันมีความ ทนทานคงทนในต่อการจักสานแล้วก็เน้นเอาหญ้าแฝกมาจักสาน แล้วก็ลักษณะการทำผลิตภัณฑ์เนี่ย มันขึ้นกับหัวคิดของคน เพียงจักสานเป็นเนี่ยมันก็สามารถติดตัวไปตลอดชีวิต เพียงแต่ขึ้นอยู่กับไอเดียของกลุ่มต่างๆว่าเขาจะมีไอเดียแบบไหนคิดผลิตภัณฑ์ที่มันแปลกหรือแหวกแนวของตลาดเนี่ยเขาก็สามารถจำหน่ายได้ครับ จักสานเราก็พยายามคิดไอเดียใหม่ๆตัวไหนที่เราสามารถที่เรียนรู้แล้วก็ไปสอนชาวบ้านได้มันก็คือประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับ การพัฒนาชุมชนมันมีหลากหลายด้านนะครับไม่ว่าด้านของ ทฤษฎีใหม่ของพระเจ้าอยู่หัว นั่นก็ใช่นั่นคือการพัฒนาชุมชนแต่ถ้าถามในเรื่องของหญ้าแฝกเนี่ยเป็นเรื่องของการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และก็มีรายได้ขึ้นในครอบครัวครับ
เราเชื่อว่าผลสำเร็จที่ได้น้อมนำโครงการตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาสืบสานต่อยอดพัฒนาชีวิตประชาชนเพื่อสร้างความอยู่ดีมีสุขได้อย่างยั่งยืน